สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด รู้ยัง ศรีสุวรรณอ้างเหตุผลอะไรยื่นยุบพรรคเพื่อไทย ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นคำร้องเพิ่มเติม หลังยื่นมาแล้วสองครั้ง และมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาไต่สวน กรณีที่นายทักษิณชินวัตร อดีตผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย ได้อัดคลิปคำพูดของตนเอง โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว ที่ชื่อทักษิณชินวัตร เมื่อวันพุธที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม ที่ผ่านมา โดยช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้ง นายกอบจ.เชียงใหม่ พรรคเพื่อไทย ก่อนการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาอย่างเปิดเผย ซึ่งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เห็นว่าน่าจะขัดต่อกฎหมาย จึงได้มีหนังสือร้องเรียนไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.เพื่อขอให้ดำเนินการไต่สวน สอบสวน กรณีการกระทำของบุคคล ซึ่งยังไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมือง และหรือพรรคการเมืองอาจกระทำไปในลักษณะฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบแปด และหรือมาตรา ยี่สิบเก้า แห่งพรบว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่อย่างไร หากพบว่าเป็นการฝ่าฝืนหรือมีความผิดขอให้ดำเนินการเอาโทษตามที่กฎหมายบัญญัติต่อไปแล้วนั้นแต่ปรากฏว่าเมื่อวันพุธที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นมา ปรากฏว่าใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่ชื่อทักษิณชินวัตร ก็ยังปรากฏคลิปของนายทักษิณชินวัตร อดีตผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย ซึ่งมิได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงของผู้สมัครนายกอบจ.พรรคเพื่อไทย ตามที่กฎหมายกำหนดแต่อย่างใด แต่กลับยังช่วยหาเสียงให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.เชียงใหม่ พรรคเพื่อไทย ในการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างเปิดเผย โดยไม่มีการลบคลิปดังกล่าวออกไปจากสารระบบแต่อย่างใด ซึ่งชี้ให้เห็นถึงการช่วยหาเสียงเกินกว่าระยะเวลาที่พรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบสี่ ประกอบมาตรา หกสิบห้า กำหนดแต่อย่างใด อีกทั้งยังปรากฏเป็นการทั่วไป โดยมีสื่อมวลชนหลายแขนง ได้รายงานตรงกันว่านายทักษิณชินวัตรเป็นบุคคลสัญชาติมอนเตเนโก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไปนานแล้ว และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นบุคคลสัญชาติเซอร์เบีย ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาด้วย จึงอาจต้องห้ามตามมาตรา หกสิบแปด แห่งพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และอาจเป็นการฝ่าฝืนพรบพรรคการเมือง ส สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย นอกจากนั้นยังมีพลเมืองดีซึ่งได้รับผลกระทบจากกรณีดังกล่าวข้างต้นได้ส่งสำเนาพยานหลักฐานและสำเนาคำพิพากษาของศาลฎีกาที่เกี่ยวข้องมาให้สมาคมหรือผู้ร้องเพื่อนำมาประกอบการส่งให้กกต.ได้พิจารณาลงโทษผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้ด้วยสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจึงนำพยานหลักฐานมามอบให้กกต.เพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยอาจสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่หรือให้ใบส้มหรือใบแดงผู้สมัครและอาจส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคเพื่อไทยต่อไป นายศรีสุวรรณกล่าวในที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ